แอนนี่ บรู๊ค ท้าอยากรู้โอนเงินมาหนึ่งร้อยล้าน ฟาดกลับคนถามเรื่องลูกกลางไลฟ์ แม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรอง แอนนี่ บรู๊ค ไลฟ์สดผ่านแฟนเพจ เฟซบุ๊ก เพื่อให้คนทางบ้านโทรเข้ามาคุยปัญหาชีวิต เพื่อสร้างกำลังใจ ให้กับคนที่กำลังเหนื่อยและท้อแท้ โดยเฉพาะพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่แล้วกลับมีสายหนึ่งโทรเข้ามาเป็นชายวัยกลางคน ซึ่งสายนี้เริ่มต้นคำถามว่า ถ้าหมดประโยชน์ซึ่งกันและกันแล้ว ต้องไปจากกันใช่ไหม และชวนคุยไปเรื่อยๆ แอนนี่จึงตอบคำถามแบบตรงๆ และทวีความแซ่บขึ้น จนชายคนนั้นบอกว่าเราเปิดใจคุยกัน และถามแอนนี่ถึงเรื่องเก่าเมื่อสิบปีที่แล้วว่า ลูกของหนูเป็นของนักแสดงชายคนหนึ่งหรือของใครกันแน่ จนแอนนี่บอกว่า นึกแล้วว่าต้องถามคำถามนี้ รู้ไหมว่าคำถามนี้คือคำถามร้อยล้านบาท ถ้าไม่มีเงินมากพอ อย่ามาถามคำถามนี้ จากนั้นก็วางสายทันที จากนั้นก็บอกกลางไลฟ์ว่า ถ้าคนที่โทรมาเป็นคนไม่ดี เบอร์โทรจะขึ้นหน้าไลฟ์ทันที เธอจึงพิมพ์เบอร์โทรของผู้ชายคนนั้น ปรากฏหน้าไลฟ์ และบอกให้คนโทรไปด่าเลย จากนั้นเธอจึงโทรกลับไปหาชายคนนั้นอีกสองครั้ง ถามว่าจะเอายังไง จนเกิดการโต้เถียงกัน พร้อมท้า ถ้ามีเงินก็โอนมาเลย เธอจะตอบ และตอบกลับว่าคนถามเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่า เหยียบย่ำศักดิ์ศรีของผู้หญิงคนหนึ่ง และเธอบอกให้ชายคนนั้นขอโทษเธอและลูกของเธอ จากนั้นแอนนี่ยังระบายความอัดอั้นอีกว่า เธอเจอเรื่องพวกนี้มาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้ว ถึงเวลาแล้วที่ดาราไม่ใช่พรมเช็ดเท้าของใครอีกต่อไป เธอจะสู้เพื่อลูก มันสิบปีผ่านไปแล้ว ถึงจะใช่ของใครหรือไม่ใช่ของใคร มันก็เป็นคำถามของพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวทั้งโลก ที่ชาวบ้านจะนินทาว่าใคร คำถามแบบนี้เป็นคำถามร้อยล้านบาท ของพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวบนโลกใบนี้ ทุกคนต้องเจอคำถามนี้ ซึ่งคนที่สามารถจะถามคำถามนี้ได้คือ หนึ่ง ลูกของเขา สอง คนที่เอาเงินหนึ่งร้อยล้านบาทมาให้เขา เมื่อช่วง หนึ่งถึงห้า ปีแรก ตนอาจจะไม่ได้มีปากมีเสียง แต่ตอนนี้ลูกกำลังโต และเขาเป็นคนที่ดีมาก เป็นเด็กกตัญญู เรียนเก่ง ลูกก็รักตนมาก จนตนอยากเป็นคนดี ถ้าทำไม่ได้อย่างตนก็หุบปากซะ ถ้าอยากได้คำตอบ ตนมีเบอร์บัญชีให้ ถ้าเงินไม่ถึง อย่าสาระแนถาม ขอโทษที่ต้องใช้คำรุนแรง เพราะมันเป็นสิบปีที่อัดอั้นในใจมาก